วันนี้อากาศร้อนมากนะคะพี่เก๋ก็เลยพาฟินมาจัดอะไรเย็นๆให้ชื่นใจกินคืออะไรคะพี่เก๋
มันเป็นน้ำแข็งใส
อืม
แล้วก็ราดด้วยกะทิค่ะ
อ่า
น่าสนใจไหม
เออน่าสนใจไหมเพราะว่าทุกครั้ง
คือ อืม
น้ำแข็งใสเราก็จะนึกถึงบิงซูแต่ราดด้วยนมแต่อันนี้คือเป็นไทยๆราดด้วยกะทิ
เฮ้ยเขาเรียกแบบเขามีชื่อนะบิงซูเมืองไทย
อ่า เอาบิงซูเมืองไทย
ใช่เคยทานปะล่ะ
ไม่เคย
ก็คือร้านเนี้ยเขานำความเป็นไทยค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นขนมหวาน
ค่ะ
อาหารไทย
ค่ะ
แล้วก็กะทิ
ค่ะ
อือหือ
อ๋อไอเดียนี้น่าสนใจมากเลยนะคะอยากรู้นะคะว่าเออเจ้าของเขามีไอเดียยังไงถึงได้มาเปิดร้านแบบนี้ได้
อ่าได้เดี๋ยวเราไปคุยกับเขาเลยนะคะ
นะ ได้เลยโอเคไปเลยค่ะ ก็หลังจากที่อิ่มอร่อยกับน้ำแข็งใสแบบไทยๆร่วมสมัยนะคะหรือว่าคนต่างชาติเขาเรียกว่าไทยบิงซูนะคะวันนี้ก็มาพบกับเจ้าของร้านนะคะอ๋อจะบอกก่อนนะคะว่าชื่อร้าน Skati Island อยู่ที่นิมมานซอย 17 นะคะมาพบกับเจ้าของร้านกันเลยค่ะคุณแก้วกรแล้วก็คุณโอมค่ะ
ค่ะสวัสดี
ครับผมสวัสดี
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่
ครับสวัสดี
ค่ะสวัสดี
ะ
ครับ
ค่ะ
อ่าคุณแก้วก้อค่ะอยากทราบว่าเริ่มจากการทำธุรกิจอะไรมาก่อนถึงจะมาเป็นร้านสคาตินะคะ
ถ้าย้อนส่วนตัวก่อนนะคะจะปกติจะเปิดร้าน เสื้อผ้า gift shop ขายของ handmade
ค่ะ
ซึ่งต่อยอดมาจากของที่บ้าน
อืม
แล้วก็จะเป็นสไตลิสต์ให้กับ magazine แล้วก็ทำอีเวนต์ทำ organizer อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะโอเคค่ะ
แล้วคุณโอมอะคะ
อ๋อผมก็ทำงานออฟฟิศที่กรุงเทพครับผม10 กว่าปีแล้วก็ย้ายกลับมาเชียงใหม่ได้สัก3 ปีอะไรเงี้ยครับผม
ค่ะ
ก็มาเชียงใหม่ปุ๊บก็ยังทำงานอยู่ในมหาลัยเชียงใหม่อะไรเงี้ยครับแล้วก็ก่อนที่มาทำร้านนี้
ค่ะ ใช่ค่ะแต่ว่าได้ยินมาว่าก่อนที่จะมาเป็น Skati Island เนี่ยเป็นแซนด์วิชมาก่อน
ใช่ครับผมก็ก่อนหน้านี้ ถ้าพูดถึงในธุรกิจอาหารที่เราทำกันมาสองคนนะครับก็คือทำแซนด์วิชมาก่อนนี่แหละแล้วก็ต่อด้วย catering ใช่ไหมครับแล้วก็
ค่ะ
มาเป็นอะไรนะมาเป็นร้านนี้
ใช่ค่ะก็เริ่มจาก Sandwichman ค่ะ Sandwichman เนี่ยก็เริ่มจากการขายแซนด์วิชที่หน้าโรงเรียน
ค่ะ อืม
นะคะแล้วก็ต่อยอดมาเป็นชุดของว่างชุดเบรกอาหารว่างที่ทำเป็นสำเร็จเป็นชุด
ค่ะ อื
แล้วก็มี Delivery นะคะแล้วก็หลังจากตัวเนี้ยเราก็ต่อยอดมาการเป็นการจัดเลี้ยงแบบ
ม
catering ที่ไปจัดถึงที่
ค่ะ
มีประชุมมี coffee break มีอาหารกลางวันอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มจากการ
ค่ะ
พอจัดเลี้ยงเสร็จก็จะมีการต่อยอดในการจัดปาร์ตี้ที่บ้าน
อื
อืม
ค่ะเราก็จะคลุกคลีทั้งเป็นอาหารมื้อหลักอาหารมื้อของเล่นแล้วก็เป็นพวก
ม ค่ะ
จริงจังขึ้นมาเป็นแบบ ดินเนอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอยู่กับอาหารมาพักหนึ่ง
อืม ค่ะ
หลังจากนั้นก็เลยเริ่มรู้สึกว่า ตัวที่ลูกค้าชอบกันน่ะจะเป็นตัวของทานเล่น
ค่ะ
ค่ะในที่นี้ก็จะเป็นพวกคานาเป้พวกขนมหวานที่อยู่ใน Sandwichman นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยคิดที่จะเปิดร้านเนี้ยขึ้นมาเป็นร้านขนมที่ทานง่ายๆอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมีเป็นจุดเริ่มต้นที่เราคิดว่าถึงเวลาที่เราจะมีหน้าร้านแล้วก็มาจัดการเรื่องเอาเสน่ห์ของตัว
ค่ะ อืม
Sandwichman เนี่ยมาต่อยอด
อยากให้เล่าถึงตัว Sandwichman นิดนึงได้ไหมคะ
ว่าจุดเริ่มต้นที่จะแบบมาเป็น Sandwichman นะคะ
ค่ะ
เริ่มต้นยังไงอะคะ
งั้นเดี๋ยวเริ่มแล้วให้คุณโอมเล่าต่อดี
เออใช่
ค่ะ
กว่าก็เริ่มจากว่าอย่างที่คุณโอมบอกอะค่ะว่า อมอยู่กรุงเทพมาทำงานเป็นออฟฟิศอยู่อีซูซุคือทำมาเป็น10
อืม
ปีก็คือจะใช้ชีวิตแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ
ค่ะ
จะเป็นประจำวันเนี้ยมีเข้าออก
เป็นประจำเป็น routine เป็นเข้าออกแบบเวลาปกติแล้วก็จะมาอยู่มหาลัยเชียงใหม่ก็จะเป็น ประจำเหมือนกันจนถึงจุดนึงเรารู้สึกว่าเออเราควรจะทำอะไรที่เป็นแบบค้าขายที่ได้เงินมากกว่าเป็นเงินเดือนแล้วมีความสุขอะไรเงี้ยค่ะก็เลยอมก็เลยมาคุยกับทางเราแล้วเราก็บอกว่างั้นเราแบบคือเราขายของอยู่แล้วเราก็รู้สึกว่าขายของเนี่ยแบบมีเงินสดนะรับทุกวันแล้วที่ไหนที่มันขายอะไรกันดีเมื่อก่อนจะเป็นการทำธุรกิจแบบลงทุนเยอะๆแต่ว่าเลยมาคิดกันว่าถ้าเราลงทุนไม่เยอะแล้วก็แบบคือได้เงินทุกวันเรื่อยๆเราทำอะไรกันอะไรเงี้ยก็เลยนึกถึงตอนเด็กๆที่แบบหน้าโรงเรียนนะคะจะมีแบบขายขนม
ค่ะ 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 อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ก็เลยคิดว่า ขายขนมหน้าโรงเรียนดีกว่าเลยมานั่งนึกกันว่าจะขายอะไรที่มันไม่ต้องทอดไม่ต้องอะไรเลยอะไรเงี้ย
อืม อืม
โอมก็เลยคิดว่าทำแซนด์วิชไหม แต่ปัญหาคือลงทุนให้น้อยที่สุดขายไม่แพงแล้วต้องการขายแมส
อ่าฮะ
อืม
ทำยังไง ไปดูหน้าโรงเรียนเราใหม่มากเพราะทุกคนจะทานลูกชิ้นทานวาฟเฟิล
อืม
อ่า
ทานฮอทดอกไม่มีใครทานแซนด์วิชหรอกอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเริ่ม20 บาทก่อนละกันโดยที่ทำยังไงให้ผู้ปกครองรู้สึกว่าปลอดภัย
ค่ะ
เอ้ยอันเนี้ยทานได้ก็เลยทำภาพลักษณ์ออกมาให้ ทำดีไซน์ในแพ็กเกจให้มันดูสะอาดคนขายแต่งตัวสะอาด แล้วก็พวกแบบสติ๊กเกอร์คือแซนด์วิชเนี่ยถ้าใครยังไม่เคยเห็นจะเล่าให้ฟังคือห่อเป็นฟอยล์เป็นฟอยล์ห่ออาหารเหมือนห่อไก่ย่างอะนะคะ
ค่ะ อืม
ค่ะแต่เราเอามาห่อแซนด์วิชเพราะฉะนั้นการที่จะมาขายคนก็จะไม่เห็นของข้างใน
อืม
เด็กก็จะงงว่า
ข้างในคืออะไรใช่
คืออะไรขายบราวนี่หรอเพราะบราวนี่เริ่มต้นในการห่อฟอยล์มาก่อนเรา
อืม
อ่า
อืมเออใช่นะคะ
ใช่ไหมทุกคนก็จะบราวนี่หรอบราวนี่หรออะไรเงี้ยโอมก็จะแบบเบื่อมากที่ต้องตอบคำถามนี้
ค่ะ
<laughs> แล้วเราก็แบบ ไม่ได้ห้ามหลุดดีไซน์อะไรเงี้ย
อืมอืม
ตอนหลังก็คือแก้ปัญหาด้วยการ เอาใส่กล่องพลาสติกให้รู้ว่าข้างในคืออะไรแต่ตอนหลังคนก็จะเริ่มรู้ว่าอ๋ออันนี้มันคือแซนด์วิชที่ห่อฟอยล์
ข้างในคืออะไร อืม
ค่ะ
อะไรเงี้ยค่ะ
โอเคก็เริ่มต้นด้วยจากการพัฒนาแล้วก็ให้ตรงตามกับที่ลูกค้าต้องการ
ใช
ใช่
ใช่
่
ครับ
โอ้อัน สำคัญเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ก็จะมีแบบ
แล้วเพิ่มดีไซน์เข้าไป
กว่าจะ ผ่าน step นั้นน่ะเชื่อว่าหลายๆคนที่ทำธุรกิจทำอะไรเงี้ยค่ะมันจะต้องมีปัญหาเนี้ย
ค่ะ อืมอืม
ระหว่างทางแน่นอนค่ะ
ค่ะ อืม
ถือเป็นความสนุกไปเนาะในการแก้ปัญหาใช่ไหมคะ
จริงจริง
ใช่ก็เหนื่อยนะตอนนั้น
ค่ะ แล้วก็พอหลังจาก Sandwichman ค่ะก็มาเป็น Skati Island เลยไหมคะ
ก็อย่างที่บอกอะค่ะว่าตัว Sandwichman เนี่ยมันโตมาจนถึงการจัดเลี้ยง
ค่ะ
จัดปาร์ตี้ที่บ้านเป็น private party 30 หัว
อืม
20 หัวอะไรเงี้ยที่มันจะเป็นมีทั้งดินเนอร์
ค่ะ
ทั้งในส่วนของของว่างขนมหวานค่ะซึ่งตัวเนี้ย
ค่ะ
จะมีลูกค้า หลายท่านนะคะที่จะชอบในส่วนของขนมหวานส่วนของว่างของเราที่จะมีความเป็นคล้ายๆกับว่าเราเอาความเป็นไทยเข้ามาผสมในอาหารของเรา
ค่ะ
โดยที่ทำให้มันทานง่ายขึ้น
ค่ะ
ค่ะตรงจุดเนี้ยก็เลยเป็นตัวที่เราคิดว่าขนมไทยอ่ะมันจะเป็นการต่อยอด
อื
มาขาย
ม
ให้คนไทยได้ทานกันแบบง่ายๆโดยที่ไม่จำเป็นต้องกินขนมไทยตอนงานแต่งงานกินขนมไทยตอนงานบวชหรือว่ากินขนมไทยต่อเมื่อมีคนเอามาให้คุณพ่อคุณแม่ที่บ้าน
เดือนบวช
ก็เลยคิดว่าเอาไอเดียนี้ค่ะในการนำขนมไทยเนี่ยมาปรับรูปโฉมใหม่
ค่ะ
ให้ทานง่ายขึ้นก็เลยเป็นไอเดียของขนม
อืมอืม
ของร้าน Skati Island โดยที่ Skati Island เนี่ยทำเป็นร้านน้ำแข็งใส
ค่ะ
และของว่างทานเล่นง่ายๆแบบไทย
ค่ะ
โอ้ย
อืม
ๆน่าจะเป็นคำจำกัดความที่บอกว่า Skati Island คืออะไรอะค่ะ
ใช่ใช่ค่ะแล้วแบบนี้เวลาต่างชาติเขาเข้ามาค่ะเขารู้ไหมคะว่าเอ้ยอันนี้คือขนมไทยนะ
ค่ะ ถ้าเป็นต่างชาติเขาจะรู้จักกะทิ ซึ่งใน
อืม
Skati Island เนี่ยเราเน้นที่จะขายเครื่องดื่มน้ำแข็งใสที่ทำมาจากกะทิ
ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นเขาอาจจะตอนแรกอาจจะงงๆแต่พอมันเมนูปุ๊บเห็นว่าเป็นกะทิเขาก็จะเข้าใจตรงนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะพินว่าดีมากเลยนะคะเพราะว่าเหมือนเด็กเด็กกว่าเราไปนิดนึงอะก็จะไม่รู้จักแล้วว่าอะไรคือทองม้วนอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วคุณแก้วกับคุณโอมอะยกขนมไทยมาไว้กลางนิมมานเลยนะคะซึ่งเป็นถิ่นที่ว่าพอพูดถึงนิมมานก็จะนึกถึง
อ่าน
ซูชิ
ใช่
เออใช่เราไม่นึกถึงขนมไทย
พูดถึงนี่มาแล้วนึกถึงซูชิ
มันคือ
ใช่ใช่ร้านอาหารญี่ปุ่นเยอะเนาะ
อืมใช่
ใช่ใช่ค่ะอันนี้เป็นว่า
คือแทบจะไม่ค่อยมีความเป็นไทยสักเท่าไหร่นะ
จริงจริง
อาจจะเป็น สมัยใหม่กันมากขึ้นนะคะ
อืม
อืมใช่
ไม่แต่ก็จะมีหลายร้านนะคะที่เป็นไทยๆอยู่แต่ว่าของเราเนี่ยอาจจะชัดเจนตรงที่ว่าเราใช้เป็นน้ำแข็งใสแบบไทยๆ
ค่ะ
โดยที่ ใช้เทคนิค ใหม่
อืม
คือปกติน้ำแข็งใสเนี่ยเวลาเราทานรวมมิตรอะค่ะจะเป็นน้ำแข็งก้อน
ค่ะ
ก้อนใหญ่
ใหญ่ๆค่ะแต่อันเนี้ยเราใช้เป็นน้ำแข็งเกล็ดหิมะก้อนเล็กๆเพราะฉะนั้นเวลาทานเนี่ยเราจะสามารถดูดเป็นเครื่องดื่มได้
ค่ะ อื
แล้วก็ทานได้โดยที่มันจะไม่เกะกะข้างในปากอะคือเหมือนกับว่าถ้าทานทับทิมกรอบก็จะเคี้ยวได้เลยพร้อมกับดูดน้ำกะทิไปด้วยโดยที่กะทิที่เราเลือกใช้เนี่ยก็จะเป็นกะทิอบควันเทียนซึ่งเป็นกะทิแบบสมัยโบราณที่เขาจะต้องเอามาอบข้ามคืนเอามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะโดยที่เราก็
ม ค่ะ อืม อื ม
หาเทคนิคเนี้ยแต่ด้วยความที่เราเป็นคนเชียงใหม่ เราจะไม่ได้เติบโตมากับ น้ำกะทิไม่ได้เติบโตมากับขนมที่เป็นน้ำตาลมะพร้าวอะไรเงี้ยค่ะคือตรงนี้เราก็ต้องมีการทำการบ้าน
อืม ค่ะ
ในการไปดูว่าน้ำตาลมะพร้าวกับน้ำตาลปี๊บกับน้ำตาล โตนดมันต่างกันยัง
หมดอืม
ต่างกันยังไง
ไงหรออะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เราก็ไปศึกษากันมากับคุณโอมก็คือไปที่
อัมพวา
อัมพวา
โอ
ๆไปถึงแห้ล่ง
ใช่เพราะว่าไม่เข้าใจ
ใช่
คือพูดง่ายๆเลยไม่โตมากับขนมกะทิอ่ะคือ
อืม
ทางเหนือไม่ค่อยมี
อาจจะ ใช่ทางเหนือเราจะไม่อ่ะเราจะเป็นขนมจอกขนมต้มซึ่งมันเป็นอีกแบบนึง
อืม
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เลยต้องไปศึกษา ไปถึงที่ว่าน้ำตาลมะพร้าวอ่ะมันคืออะไรรสชาติมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ตอนแรกที่ทำก็คือลองชิมกันนะว่าสูตรนี้เป็นยังไงสูตรจนมาลงตัวที่สูตรเนี้ยค่ะ
ค่ะ
ของที่ร้านใครที่รู้สึกว่า ทานรวมมิตรแล้วหวาน อยากให้มาลอง
อืม
เพราะว่าน้ำแข็งใสของที่ร้านจะไม่ใช่หวานแหลมเพราะน้ำตาลที่ใช้จะเป็นน้ำตาลมะพร้าวมันจะเป็นหวานแบบนุ่มๆส่วนท็อปปิ้งเนี่ยก็จะมีลอดช่องทับทิมกรอบอะไรท็อปปิ้งไทยทั่วไปเนี่ยมีอยู่แล้วแต่ว่าเราเลือกที่จะนำทองม้วน
ถั่วแผ่นทอด
ถั่วแผ่น
อืม
ขนมที่เป็นโอท็อปของจังหวัดต่างๆอะค่ะที่เวลาเราทานแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันกรอบมันเคยกินมันเบรกแตกไหมคะมันทอดอะไรเงี้ยคือหลายๆอย่างที่มันจะเป็นขนมไทยๆอะ
อืม
ค่ะ
ที่ทุกคนรู้สึกว่ากินแล้วเพลิน
อืม
เช่นทองม้วนเผือก
เส้น
เส้น
เป็น
กรอบเค็มอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะเอาตัวเนี้ยคือใช้เทคนิคของฝรั่งซึ่งเวลาขนมไอศกรีมของฝรั่งอะ
อืม
เวลาทานก็จะมีอะไรที่มันเป็น crispy อยู่อะ
อืม
เราก็เลือกตัวเนี้ยมาแทนพวกคอนเฟกแทนอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
เพื่อที่เวลาทานไปแล้วก็แบบนอกจากมีนุ่มๆหนึบๆของขนมที่เป็นแป้งๆแล้วอ่ะก็จะมีความกรอบของท็อปปิ้งพวกนี้ด้วย
ให้มันกรุบกริบกรุบกริบ
ค่ะ
โดยที่เอามาจัดวางให้มันดูแบบ น่ารักสวยงามอะไรเงี้ย
อืม ก็กว่าที่จะมาถึงจุดนี้ได้นะคะก็ฝ่าฟันกันมาเยอะฟินว่าต้องมีบ้างแหละที่แบบท้อหมดไฟอะไรอย่างเงี้ยคุณโอมกับคุณแก้วก๊อฟมีวิธีไหนบ้างไหมคะแบบเติมไฟให้ตัวเองฉีดวัคซีนป้องกันความท้อ
ถ้าเป็นส่วนตัวผมเนี่ยถ้ามันไปคิดอะไรสักอย่างคือความคิดมันมาครับปุ๊บเดี๋ยวเอาความคิดมันเป็นจริงนั่นแหละไอ้ step นั่นแหละความคิดที่มันเป็นจริงเนี่ยอันนี้ยากสุดว่าทำไงที่เราคิดไว้มันจะเป็นจริงหรือเปล่าโอเคครับมันเราคิดมาหลายอย่างแล้วมันต้องเจอบ้างแหละที่แบบ
ค่ะ อืม ค่ะ
คิดแล้วแบบเอ้ยทำไม่ได้
เหมือน
เพราะอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนกรณีของที่คอนเสิร์ตนะคะ
อืม
อืม
อ๋อตรงนั้น
<laughs> ไอ้มันก็หลุดไปเลยเออ
พลิกวิกฤตเป็นโอกาส
อืม
ใช่เราก็ต้องหาทางออกคือบางทีเราก็ คือถ้ามันสมองเราล้าแล้วเราคิดอะไรต่อมากกว่านี้ไม่ได้แล้วขอเราก็พักกันคือแบบหยุดคิดไปก่อนอาจจะครึ่งวันเย็นวันหนึ่งคือพักได้แต่ก็ไม่พักได้ไม่นานนะครับเพราะว่าทุกอย่างมันต้องไปต่อละของก็ต้องรอเน่าอยู่แล้วเราต้องรีบไปต่ออะไรเงี้ยครับ
ค่ะ เออ ค่ะ
ก็คือพักก็อาจจะแบบพักสมองไปดูหนังฟังเพลงอะไรเงี้ยหรือ
อืม
พอเบื่อแล้วก็มาดู Google มาอะไรเผื่อจะได้แรงบันดาลใจใหม่ๆหาวิธีเอาทางออกใหม่ๆให้กับของพวกนี้อะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
อืม
มีคำถามอีกคำถามหนึ่งที่เดินเข้ามาเราจะเห็นที่เป็น
อืม
ยีราฟ
ยีราฟ
ด็อกทำไมยีราฟคะ
ใช่
อ๋อยีราฟอันนี้ใครตอบดี
ให้เอาตอบให้เอาตอบ
อ๋อโอเคนี่ครับด้านหลังนี่เป็นรูปยีราฟนะครับก็เห็นนี่มีโลโก้อ่ะ
นี่ นี
ให้ดูนี่ครับนี่โลโก้ร้านชื่อร้านครับ
่
Skati Island โอเคครับ
นิมานใจ17
เริ่มจากชื่อร้านก่อนทำไมต้อง Skati Island
โอเค Skati Island นะครับ Skati Island ก็คือเราก็พูดว่าชื่อร้านมันก็เหมือนกับ island คือเกาะเนาะเราก็อยากเป็นเกาะชื่อสกาทีอะไรเงี้ยครับ
อืม
เรื่องตัวหน้าของสกาทีเนี่ยจริงๆแล้วมันก็คือคำว่ากะทินั่นแหละ
อืม
เนาะแต่ผม
กะทิเลย
เพราะร้านเราขายกะทิแต่เราก็ไม่อยากให้พูดว่าเป็นกะทิ
ค่ะ
island มันก็เกาะเมืองไทยหรือเปล่าเนี่ยเราอยากให้เป็นเกาะที่มันเกิดขึ้นในสมมุติอยู่ในสมองเราไม่ต้องคิดว่ามันของชาติไหน
คือเป็นเกาะที่เกิดขึ้นมา
ค่ะ
อืม
ใหม่
อืม
เพราะเราทำอะไรที่มันมีอยู่แล้วแต่ทำให้มันใหม่อย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
ค่ะ
อืมใช่ฮะเราเอ๊ะทำไงดีเราก็เลยคิดว่าเอ้าคำมาเติมข้างหน้าแล้วกันเป็นตัวอะไรดีอะไรเงี้ยก็มาลงตัวที่สกาทิเพราะฉะนั้นน่าจะออกเสียงง่าย นะฮะ
อืม
ทุกชนชาติออกเสียงได้
ใช่
ทุกชนชาติ
ใช่ค่ะ แล้วก็น้องยีราฟ
อ๋อยีราฟโอเคเราทำเป็นเกาะใช่ไหมฮะคราวนี้เราเอาไงดีที่จะสื่อสารกับคนเราก็ต้องมี สัตว์นี่แหละมาสื่อสารกับคนน่าจะดีเราก็เลยหยิบยีราฟขึ้นมานะครับก็อยากให้ยีราฟมาอยู่บนเกาะเพราะยีราฟเป็นสัตว์ที่อยู่ใน แอฟริกานะครับเขตร้อนมากอยู่กลางแดดแล้วกินใบไม้แห้งๆอยู่บนต้นไม้อะไรเงี้ยถ้าเราอยากคิดว่าเราจินตนาการว่าถ้ายีราฟเนี่ยมาอยู่บนเกาะแล้วกินอะไรเย็นๆมันน่าจะสดชื่นมาก
ร้อน มันน่าจะเย็นแบบได้ภาพที่เย็นกว่าสัตว์อื่นๆเนี่ยค่ะแล้ว
ค่ะ
อืม
ก็ยีราฟเนี่ย
ไอเดีย
ที่เราโตมาเราไม่เคยเห็นยีราฟเป็นไม่เป็นมิตรอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นในการ์ตูนในหนังคือยีราฟไม่เคยเป็นตัวร้ายก็เลยคิดว่ายีราฟเนี่ยมันมีเครื่องหมายแบบการค้าของความบวก
ค่ะ อืม
บวก
อยู่
อืม
ก็เลยใช้ยีราฟ
ก็เลย
ค่ะ
มาเป็นโลโก้ค่ะ
อ๋อ สู้อย่างเดียวไม่ได้นะคะเราต้องคิดบวกด้วยนะ
เออใช่เออใช่
ใช่
จริง
อย่างน้อยต้องใช้สมองเยอะหน่อยครับ
เงินน้อยใช้สมองเยอะหน่อย
จริงค่ะอันนี้สำคัญมากเลยอืม
ก็เลยใช้เป็นโลโก้แล้วก็ใช้เป็นสัญลักษณ์หลายๆอย่างเนี้ยค่ะก็ทำเป็นหมวกทำเป็นตุ๊กตาเป็นมัสคอตอะไรให้แบบคนที่มาที่ร้านน่ะได้ถ่ายรูปได้
ค่ะ อืมอันนี้ก็สำคัญด้วยนะคะ
ค่ะก็จะมีแบบน้องๆเนี้ยค่ะคือเปิดร้านนี่เพิ่งเปิดมาตอนนี้ประมาณ2 เดือนเนาะขึ้นเดือนที่3คือในเดือนแรกเนี่ยเราก็ยังไม่ได้โปรโมทอะไรเลยแต่ว่าสิ่งที่เราได้อะคือจากการที่เราคิดนี่แหละคือมีการให้คนได้สนุกกับยีราฟได้สนุกกับความสดใสเพราะฉะนั้น
ค่ะ
น้องหรือว่าใครก็ตามที่มาเด็กๆอะค่ะเขาก็จะ ถ่ายรูปแล้วก็จะที่ลูกค้าหลักๆตอนแรกที่มากันเยอะๆจะมาจาก
อืม
Twitter
อื
อืม
ม
เด็กๆเขาจะแบบว่ามียีราฟที่นิมมานอะไรเงี้ยตอนแรกเราก็ไม่รู้จนเรามาถามว่าน้องรู้จักร้านจากไหนคะอะไรเงี้ยเขาก็ถึงรู้คือตอนแรกเขายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าที่ร้านขายอะไรแต่ทุกคนจะมาหายีราฟ
ค่ะ อืม
แล้วพอแบบพอมาเป็นขนมไทยทุกคนก็อ๋อเหรอขนมไทยเป็นอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ
อืมอืม
อันนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องนึงที่เรารู้สึกดีใจที่ทำให้ เด็กๆอ่ะใช้คำว่าเด็กๆได้เราแก่ละ
อืม
<laughs> เด็กๆที่อายุแบบ
20ลงไปอ่ะ
27ลงไปอะค่ะ
อืม
บางคนไม่คุ้นเคยกับขนมไทยอาลัวอย่างเงี้ยคืออะไรไม่รู้จักอะไรเงี้ยค่ะแต่เราก็ทำให้เขาแบบ ทานมันได้ลองทานแล้วก็ถามเราว่ามันคืออะไรอย่างเงี้ยค่ะกับอีกกลุ่มนึงที่เราได้มาเลยก็คือครอบครัวนี่คือเป็น3
อืม
generation คุณยายคุณตาคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ลูกคือวันอาทิตย์เนี่ยจะเห็นครอบครัวมากันเยอะเพราะว่าคุณยายก็จะสามารถมีเรื่องคุย
อืม ค่ะ อื
กับหลานได้ว่าอันนี้ขนมอันนี้อย่างนี้อะไรเงี้ยค่ะหลานก็ชิมทุกคนสนุกสนานเนี่ยอันนี้คือเกินความคาดหมายในช่วงที่เปิดแรกๆที่เราได้รับ
ม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อืมเป้าหมายที่จะรักษาความเป็นไทยไว้แต่ว่าพอสืบเนื่องมาก็ได้มาเป็นธุรกิจที่ค่อนข้างน่าสนใจ
ใช่ค่ะแล้วก็ทำให้สถาบันครอบครัวของที่เชียงใหม่เนาะ
ใช่ อืม
กลับมาอบอุ่นกัน
ใช่ก็จะมีสถานที่ใช้เวลาในครอบครัวมากขึ้นอีกแห่งหนึ่งแล้วกัน
อืม
ค่ะ
นะครับ
จะได้มาแบบสนุกสนุกกันคุณยายก็แบบ
อืม
ใส่หมวกยีราฟได้หรือว่าแบบแก๊งของคุณแม่อย่างเงี้ยค่ะบางทีไปร้านกาแฟบางคนบางท่านไม่ทานกาแฟแล้วอะไรเงี้ย
ใช่ อืม
ก็ชวนกันมาทานน้ำกะทิ
ค่ะ
อันนี้ก็มีค่ะ
ใช่ค่ะก็อยากให้มาลองชิมกันดูนะคะ Skati Island ที่นิมมาน
ซอย17จ้า
ใช่ค่ะก็สำหรับใครที่อยากจะเริ่มต้นธุรกิจ ใหม่ๆแต่ว่ามีงบน้อยนะคะฟินอยากจะให้ลองฟังดูนะคะว่าไม่ว่างบจะเท่าไหร่เราก็เริ่มต้นได้นะคะเพียงแต่เราต้องใช้สมองให้เยอะ
บวกกับไอเดีย
ๆใช่
เก๋ๆเนาะ
ใช่ค่ะคิดให้เยอะแล้วเดี๋ยวเราจะทำได้ค่ะก็อีกครั้งนะคะ Skati Island อยู่ที่นิมมานซอย17ค่ะใครที่อยากชิมน้ำแข็งใสรสชาติไทยๆก็เรียนเชิญได้นะคะวันนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะคะคุณแก้วก้อกับคุณโอมค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามชมรายการของเรานะคะ ถ้าเกิดว่าไม่อยากพลาด
แรงบันดาลใจดีๆ ในการตามหาความฝัน อย่าลืม
กด subscribe